สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะ หนูนาพาไปดูนะคะ ช่อง YouTube ป้าลุงพลค่ะ มีอะไรเนาะ
ย้ายไปที่จำปาดง
เต็มที่แล้วนะ
ครับ
มีใบประกาศเหรอคะคุณเอง
ครับผม
เป็นหนังสือทางราชการเหรอคะ
เป็นของราชการครับผมครับผมเป็นเอกสารที่ลุงขอไป
คือให้สิทธิ์ลุงเต็มที่
ให้ให้ลุงย้ายไปได้ครับผม
ชอบช่องตัวเองนะครับใครถ่ายตาแผ่นดินนะครับ
ก็ประมาณนั้นครับผมก็ที่ๆก็ก็ประมาณนั้นแหละ
ส่องไกล
ก็เลยมาติดไว้เผื่อบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ่อให้ย้ายไปได้หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนั้นอ่ะ
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเขาให้ย้ายไปเนาะก็เดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดกันเนาะก็เลยเอามาติดให้เห็นกันให้มาอ่านเอา
มาอ่านกันเอาเอง
นะ
มาเราจะได้รู้เนาะ
ใช่ให้ เอฟ ซี หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาได้รู้ว่าตอนนี้อยู่ช่วงย้าย
อย่าเปิดนะอย่าเปิด อ่านดังกันได้บ่ ก็เอามาติดให้เห็นกันแล้วนะ พี่หนึ่งก็มาติดให้เห็นได้ชัดเจนแล้ว
โอ้มีหลายใบ
โอ้ติดหลายใบเลยบ่
ค่ะ
อ๋อมีป้ายห้ามห้ามถ่ายด้วยเนาะ ก่อนได้รับอนุญาต
อาญาคดี แพ่งที่เกี่ยวเนื่อง คดี
เอาแม่ถ่ายแล้วเลย
ข้อที่หนึ่ง
เอาเดี๋ยวถ่าย
ตามที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่ง
ที่ท่านเขียนมาแล้วอยู่ข้างบน
อ๋อตัวนี้บอก เรียบร้อยแล้ว
มันเป็นคำขอ
คำพิพากษาศาลจังหวัดมุกดาหารวันที่สามสิบมีนาคมสองห้าหกห้าศาลมีคำพิพากษา ให้ข้าพเจ้าว่านี่ลุงเขียนเนาะทำการรื้อถอนเคลื่อนย้ายองค์ปู่พญานาคออกจาก
มีแค่ ด้านบน
เอออ่านแล้วตัวนี้นะ
อ่านแล้วอ่านแล้วด้านบนนั่นแหละ
เราก็จะทำการปิด
ใครอยากอ่านแบบชัดเจนก็มาอ่านที่นี่
ใช่ถ้าใครอยากอ่านก็ให้มาอ่านที่นี่
อันนี้ไว้นะต้องอันนี้อันนี้นะให้
เออปิดปิดเอาปิด
เอฟ ซี มาก็จะได้รู้ว่าอ๋อ
ตามคำพิพากษาบังคับให้จำเลยที่หนึ่งขนย้ายสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่เกิดเหตุให้เรียบร้อย ส่วนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว จะเคลื่อนย้าย หรือ
ออกออกไปอ่านออกไป
หรือไปไว้ที่ใด จึงเป็นสิทธิ์ของจำเลยนี่คือคือน่าจะหมายความว่าจะ เอาออกจากตรงนี้แล้วไปไว้ตรงไหนก็ได้เป็นสิทธิ์ของจำเลยว่าพอใจ กรณีไม่ใช่เรื่อง
โอ้ย
เรื่องอะไร
เขาทำงานเกินแล้ว
ขออนุญาตให้
ลายมือด้วยแหละ
ขออนุญาต ให้ศาลมีคำสั่ง ครับผมตามนี้แหละครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
ไปอ่านเอาเองภาษาเฮา อ่ะ
ยังไม่ทันรู้
ไปอ่านเอาเองนะคะ มาอ่านเอาเองก็ได้ ตามคำพิพากษาบังคับให้จำเลยที่หนึ่งคนย้ายสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่ เกิดเหตุให้เรียบร้อย ส่วนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวจะเคลื่อนย้ายหรือนำไปไว้ที่ใด จึงเป็นสิทธิ์ของจำเลยที่หนึ่งกรณีที่ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องขออนุญาต กรณีนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องขออนุญาตให้ศาลมีคำสั่ง ให้ ให้ย้ายตามให้ย้ายคำร้อง ให้ตามคำร้องบ่เออเอาเอาตับไปตามนั่นค่ะ นะคะ ให้มาคำร้องเออ ให้มาคำร้องโอเคนะคะก็ เป็นคำประกาศของแผ่นดินนะคะจาก ศาลเนาะ
ครับเจ้าที่กำลัง
เจ้าหน้าที่จะมาดูแลความปลอดภัยเหรอคะ คุณนาทีโอ้น่ารักมากเลยเขาจะมาอยู่กับเราจนกว่าจะย้ายปู่เสร็จไหมคะ
ใช่ครับ
อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะอุ้ยอุ้ยมาแล้ว เริ่มมาแล้วโอ้ โอ้ ไปไปไปอย่าจอดนะ อย่าเพิ่งจอด <laughs> ตกใจหมดโอ้ยนึกว่าจะจอด ค่ะคุณนาทีแจ้งว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยนะคะ
พูดอะไรสักอย่างหน่อย
ก็มันเป็นคำสั่งของศาลแล้วเราต้องเคารพการตัดสินใจของศาลแล้วก็ มันเป็นสิทธิ์ของลุงพลนะครับ
ใช่
ก็ลุงพลสั่งห้ามถ่ายมันก็เป็นสิทธิ์ของลุงพล
ถูกต้อง
นะครับ ใครก็คือยูทูบเบอร์ที่เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าไม่ไม่ไม่ถ่ายไม่ไลฟ์สดไง
เราก็ไม่ได้ไลฟ์
ใช่เราก็ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แค่ห้ามแค่เขาเราก็เราก็ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันเราก็
มันตอนนี้นะครับคำสั่งศาลมาแล้วนะครับมันก็เขายกอำนาจให้ลุงเนี่ยในระยะเวลากี่วันกี่วัน
ใช่ค่ะ
ครับและช่วงระยะเวลากี่วันกี่วันเนี่ยลุงก็มีอำนาจสิทธิ์ที่จะให้ใครถ่ายหรือไม่ให้ใครถ่ายก็ได้ นะครับตรงนี้ก็พี่เน่งแกก็เอามาติดผมให้ป้าเอามาติดแล้วนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ผมให้ป้าติดตั้งนานแล้ว
ทำแบบนี้ถูกต้อง
ผมให้ป้าติดตั้งแต่วันวันนั้นแล้ววันที่ทำงานรื้อแล้ว
แต่ก็ไม่ได้มีเวลาติดเนาะ
ป้าแกไม่ได้มีเวลามาป้าแกไม่ได้มีเวลานะครับอะไรกันเนี่ย
จ๊ะเอ๋
นะครับป้าแกก็ไม่ได้มีเวลาติดก็เลยวันนี้มาติด
เดี๋ยวสักพักนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็จะมาอยู่ดูแลที่นี่
มาครับมา
จะมีเจ้าหน้าที่ด้วยเหรอ
นี่ครับมา
เจ้าหน้าที่มาด้วยเหรอพี่
ก็ เราสั่งเราจะขอตู้แดงให้เจ้าที่เอาไว้ที่นี่ ตู้แดงที่
ตู้แดง
ระยะเวลา
สองสองชั่วโมงคือเจ้าที่ต้องมาเซ็น
ต้องมาตู้
ต้องมาตรวจ
เซ็นตู้แดงเห็นแถวเตางอยเขาทำน่ะ
ก็เราก็เราก็
ตามร้านตามอะไร
เราให้ร้อยเวรมาเดี๋ยวคุยกับร้อยเวรก่อนว่าเป็นยังไงขอตู้แดง นะครับก็เพื่อคุ้มครองยูทูบเบอร์ที่นี่ด้วย นะครับ
สุดยอด
ยูทูบเบอร์ที่นี่ก็อยู่บางคนก็ไม่ได้อยู่บางคนก็ไปอย่างนั้นนะครับ นะครับก็ต้องขอตู้แดงเพื่อเพื่อคุ้มครองเพื่อให้ตำรวจเข้ามาตรวจตรงนั้นให้ที่นะครับอย่าทำผมมากผมเขินครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าใจทุกคนแล้วเนาะ
นี่ ครับต้องถามผู้รู้ครับ
ว่ามีกล้องจอนี่มันรู้สึกยังไงเนาะ
แต่กับก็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 ต้องรอรอตามที่นั่นนะครับ ตามหมายศาลนะครับคำสั่งศาลนะครับ มันมีคำสั่งศาลอยู่แล้ว เราไม่สามารถบิดเบือนนอกจากนั้นได้ครับ เอกสารเขามีนะครับ และส่วนที่อ่าการที่จะให้ถ่ายหรือไม่ถ่ายมันเป็นศาลเขามอบให้กับลุงอะ
มันเป็นสิทธิ์ของลุง
เป็นสิทธิ์ของลุงเต็มที่ใช่ไหมคะพี่นาที
ใช่ครับเต็มที่ใช่ครับ
ของลุงพล
ใช่ครับ คือในในช่วงระยะเวลาถอนเนี่ยมันเป็นอำนาจของลุง แล้วหลังจากถอนเสร็จแล้วก็คงจะเป็นอำนาจของทางกรมป่าไม้เขา ในช่วงเนี้ยศาล
แต่แต่ตัวองค์ปู่นี่ก็เป็นสิทธิ์ของลุงนะ
ใช่ช่วงปู่เป็นสิทธิ์ของลุงเพราะศาลใบใบใบศาลมีอยู่แล้วในในคำสั่งศาลมีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
เอ้า
เฮ้ยไปแล้ว
ไปไหน
คุยอะไรสักหน่อยไหม เรื่อง
วิ่งหนีกันหมดแล้วค่ะ
เมื่อวานโอเคค่ะเอานี่ก็พี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะ ยิ้มนะมีรอยยิ้มแล้ว
นะฮะว่าสิทธิ์ในการครอบครองปู่พญานาคตอนนี้เป็นของลุงพลนะฮะคือเขาระบุชัดเจนแล้วนะฮะว่าจำเลยที่หนึ่งนะก็คือของลุงพลเพราะฉะนั้นเป็นสิทธิ์ของลุงที่จะอนุญาตให้ใครถ่ายหรือไม่ถ่าย
สบายใจทีนี้เรา
ชัดเจนมากนะฮะชัดเจนมากนะฮะ
ไม่พูดเองเออเองก็จะได้
ทุกอย่างมีเอกสารนะฮะจากทางราชการรับรองมาอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ
ทีนี้สบายใจแล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีเจ้าหน้าที่มามาทุกๆสองชั่วโมงก็ดีใจนะครับดีใจนะเราก็จะได้สบายใจหายห่วง
เราก็จะทำงานกันเต็มที่
เนาะเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาทำรำคาญใจให้เราอีกหรือเปล่า
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะคะ
นะโอเคประมาณนี้
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ฝากช่องเกินสายรัก
ช่องหนูนาพาไปดูค่ะ ช่อง ที ซี Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ว่าศาลมอบอำนาจให้มอบอำนาจให้ลุงแล้วในการ